ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวว่าวนะฮะ ที่นี่ก็ บ้านช่างจ่อยนะฮะ บ้านช่างจ่อยอยู่กุดปะเข็ง อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมก็มาตั้งแต่เช้านะฮะ ไม่เช้าละ11 โมงแล้วฮะก็มาดูนี่ฮะดูว่าวดูผลงานนะฮะ แล้วก็มาแปะตัวนี้2ตัวนะฮะ มาแปะ2ตัวปุ๊บ เดี๋ยวถ้ามีลมนี่ก็ จะไปลองนะฮะ ดูแล้วก็แบบ ยอดไม้เงียบๆนะฮะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่จะเสี่ยงๆ แต่ก็จะลองไปดูนะฮะอันนี้กำลังผูกทรงอยู่นะฮะ ผูกทรงอยู่นะครับ ตัวนู้นเป็น2ห้องนะฮะใส่หางตัวนี้เป็นวงเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันลองไปดูกันนะฮะถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะไม่มีลม <laughs> ถ้ามีลมก็เดี๋ยวก็ได้เห็น เพราะว่าหน้านี้มันไม่ใช่หน้าว่าวนะฮะทางอีสานนี่มันไม่ใช่หน้าว่าวมันเป็นหน้าฝนนะ อาจจะไม่มีลมครับก็ดูว่าวเฉยๆแล้วกันครับ นี่ก็ชมการผูกธนูฮะ ไม่ใช่ผูกธนู ผูกซุงฮะ การผูกซุง ผูกซุงก็จะผูกแบบนี้นะฮะผูกสองข้างนะฮะ ทางนี้เขาจะผูกแบบ ภาคใต้ใช่ไหม
ครับมาใต้
ภาคใต้นะเขาจะผูกกันอย่างนี้ฮะ นะครับ ดูนะ อันนี้ถ้าเกิดมันกินซ้ายกินขวาเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ครับ
เลื่อนปรับที่นี่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น2ห้องฮะ2ห้องปิดด้วยกระดาษครับ ท่านใดสนใจว่าวช่างจ่อยก็
ช่องสี่
ติดต่อตามนี้นะฮะ นี่นะครับ การมัดคันธนูเขาจะใช้ cable tie ไปเลยนะฮะ สะดวกง่ายดีฮะ
ถ้าล็อกไม่ดีก็เสียศูนย์เลย ขึ้นแล้ว เรียบร้อยเลยครับ
ว่ามันกึกกระดึกกระดักกระดึกกระดักแบบนะ
ครับ
นี่นะฮะ ธนูก็ต้องให้เปี้ยเลย
เนี่ยค่ะอาจารย์ เมื่อก่อนจะมัดแบบนี้
เออเดี๋ยวเอา
นี่ฮะนี่การที่มัดอีกทีนี่ก็มัดเปี้ยเลยนะฮะ นี่ก็ถือว่ามัดแบบว่า
แต่ก่อน
สุดยอดมากเลยฮะมัดหมุนมัดขนาดนี้เลย
แต่อยู่นี้ใช้แบบนี้
ทีนี้ก็เปลี่ยนวิธีการมัดใหม่ฮะรวดเร็วฮะ
เพราะว่า
อย่างนี้ยังบอกว่าเคลื่อนเลยนะฮะเนี่ยบางคนมัดยังไม่ถึงขนาดนี้เลยฮะ นี่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อีกแบบนี้มาใช้ cable tie มัดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวจะไปดูนะข้างนอกออก outdoor สักหน่อย นี่นะครับ สองตัวนะ เดี๋ยวจะจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปมัน3 นาทีครึ่งแล้วนะมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปตอนลองว่าวอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะ ว่าวช่างจ่อยนะฮะสูงเนินครับบ้านกุดปลาเข็งครับ
ดูจูงก่อนจูงว่ามัดแน่นไหมเนี่ย
ยังไงก็ โทรมาตามเบอร์นะฮะให้ที่ให้ดูไปแล้วหรือว่า Facebook นะครับผม ครับสวัสดีครับผม